สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณเด่นล่างค่ะแบบ4ตัวนะคะแล้วก็แบบ5ตัวในคลิปเดียวกันเลยนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณค่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เด่น10หน่วย ล่างนะก็คือเด่นล่างนะคะ แบบ4ตัวเนี่ยจะมีสูตรเก่าที่เข้ามานะคะ3สูตรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแอดจะไม่ได้เพิ่มเติมให้นะ สูตรที่1เดินมาแล้วนะคะ67งวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก38เด่น4 5 8 9เข้ามานะคะที่8งวดที่ผ่านมาเด่นที่0145ผลรางวัลนะคะออกมาที่21เข้ามาที่1สูตรเราจะใช้ร้อยบนหน่วยบน ร้อยหน้าครั้งที่1 5ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 3ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่2 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่4ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนไม่เขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ3บวก6เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2เราจะได้นะคะ เด่นล่างในสูตรที่1นะคะ7 8 1 2เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่2นะคะสูตรที่2สถิตินะคะ67งวดเท่ากันนะคะ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก38เด่น7 8 1 3เข้ามาที่2ตัวนะคะ38งวดที่ผ่านมาเด่นที่0146ผลรางวัลออกมาที่21นะคะเข้ามาที่1สูตรเราจะใช้ หลัก หมื่น3ครั้ง10บน5ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่5 8บวก5เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก5เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9เราจะได้นะคะเด่นล่าง ในสูตรที่2นะคะ3 4 7 9 เรามาดูสูตรที่3นะคะสถิติ64งวด เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก82เด่น8124อันนี้เข้ามา2ตัวค่ะ82งวดที่ผ่านมาเด่น6902ผลรางวัลออกมาที่21เข้ามาที่2สูตรเราจะใช้ หลักหมื่นร้อยบน2ครั้ง10บน5ครั้งหน่วยบน4ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4เด่นที่8 1 2 4ครบแล้วนะคะทั้ง3สูตรนะคะเราจะมาทำการเทียบชนกันนะคะถ้าเพื่อนๆมองนะคะก็จะเห็นว่าสูตรนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับสูตรอื่นๆนะคะ เรามาดูตัวชนนะคะ7จะมี2ตัวนะคะ8จะมี2ตัว1จะมี2ตัว4จะมี2ตัวแล้วก็2ก็จะมี2ตัวแบบนี้นะคะฉะนั้น เราจะได้ตัวชนนะคะก็คือ7 8 1 2 4 7 8 1 2 4นะคะได้5ตัวนะคะก็เราก็เอาไปจับวินนะคะอันนี้เนี่ยให้เพื่อนๆเอาไปจับวินนะคะ จับวินจะเป็นเลขนะคะ5ตัวนะคะมาครบ2ตัวล่างในนี้นะคะถ้าทั้ง3สูตรนะคะเดินต่อนะคะ ก็2ตัวล่างนะคะจะอยู่ในนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมานะคะแอดจะไป ทำเป็น5ตัวในคลิปเดียวกันให้เลยนะคะ5ตัวก็จะเป็นสูตรเก่านะคะ เดินมาแล้ว100กว่างวดนะคะแต่ว่าแอดหาใบเก่าไม่เจอนะคะเดี๋ยวแอดมาทำสูตรให้เพื่อนๆเลยนะคะ สูตรที่1นะคะเราใช้หลักแสน หลักพัน2ครั้งร้อยบน2ครั้ง10ล่างหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2 5ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่1 3บวก4เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก5เท่ากับ3 3บวก6เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7เด่นที่0 1 3 6 7สูตรที่2หลักพัน2ครั้งร้อยบน หน่วยบนหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 4บวก3เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4เด่นที่6 8 2 3 4สูตรที่3เราใช้หลักแสน2ครั้งหลักพัน3ครั้ง ร้อยบน2ครั้งหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2 4ครั้งและบวกข้างที่2 6บวก1เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9เด่นที่2 4 7 8 9สูตรที่4หลักแสนหลักหมื่น2ครั้งหน่วยบน3ครั้งหน่วยล่าง3ครั้ง10หน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 3บวก2เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9เด่นที่0 2 6 7 9สูตรที่5นะคะ10บน5ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 4ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกครั้งที่2 5บวก3เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6เด่นที่9 0 1 2 6ครบแล้วนะคะทั้ง5สูตรนะคะ นี่นะคะให้เพื่อนๆนะคะแคปนะคะสถิตินะคะ100งวดขึ้นนะคะแต่ว่าแอดปินมานะคะ แค่50งวดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เวลาที่เราทำการเทียบชนนะคะ0มี3 1มี2สูตร3มี2สูตร6มี6 7นี่3สูตร8นี่2 2 3 4 9ก็จะมี3สูตรนะคะ ในนี้ ตัวที่ชนนะคะก็จะมีที่6 2 7 9เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ0 0 0มี1 2 3 1มี2สูตร3 6มี4สูตร7มี1 2 3 7 8มี1 2 3มี2สูตร4มี2สูตร ก็จะ5ตัวแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเอาไปจับวิน เหมือนกันนะคะเสร็จแล้วถ้า ในสูตรนี้กับสูตรนี้น่ะ มีตัวไหนนะคะที่เหมือนกันไหมนะคะก็จะถ้าเอาไปจับวินเนี่ยก็จะมีคู่ชุดนะคะชุดเดียวนะคะในนี้นะคะก็คือ72นะคะ แบบนี้นะคะ ชุดวัดดวงนะคะ ในกรณีที่เราเอาไปจับวินกันนะคะ ก็คือคู่ชุด72ก็อยู่ในแต้ม9เหมือนกันนะคะ72นะคะ แอดก็มองว่า มีความน่าจะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ หรือว่านะคะ สูตรนี้เนี่ยก็อาจจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดก็จะไม่มาในคู่ชุดจับวินนะคะ หรือว่าสูตรนี้เนี่ยอาจจะจับวินเข้าก็ได้นะคะ5ตัวนะคะเพราะว่าก็มี72ที่น่าสนใจนะคะ96นะคะที่น่าสนใจนะคะ92นะคะที่น่าสนใจนะคู่ชุด90นะคะก็น่าสนใจนะคะแอดมองแบบนั้นนะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเรามาดูแบบโปรแกรมประมวลผลนะคะแอดประมวลผลมานะคะทั้ง5ตัวแล้วก็4ตัวให้กับเพื่อนๆนะคะถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะคะ2327นะคะคู่ชุด2772นะคะก็จะอยู่นะคะในคู่ชุดที่เราวัดดวงเมื่อกี้นี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะถ้าผิด1 0มี0 2 0 4 0 8 1 2 1 4 1 7 1 9 2 4 2 6 2 9 4 6 4 7 6 7 6 8 7 8 8 9ถ้าผิด2 0 5 0 7 1 3 1 6 1 8 2 2 2 5 2 8 3 7 3 8 3 9 4 9 6 9 7 9นะคะ ถ้าผิด3 0 5 0 1 0 3 0 9 3 4 3 6 4 8 5 7 77นะคะทั้งหมดนะคะจากการวิเคราะห์นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 0นะคะ39คู่ชุดไปกลับนะคะ เพื่อนๆนะคะชอบ แบบไหนนะคะเพราะว่ามันเป็นสูตรเก่านะคะทิศทางในการ ทิศทางของสูตรเนี่ยอาจจะต่างกันจากที่แอดลงมาให้นะคะฉะนั้นถ้าเรามองนะคะว่ามีโอกาสที่จะมีสูตรหลุดเนี่ยก็จะถ้า09นะคะก็จะต้องหลุดนะคะโปรแกรมประมวลนะคะผิด3สูตรนะคะถึงจะมาที่คู่ชุด09นะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าผิด2สูตรนะคะตัวที่แอดมองนะคะตามความน่าจะเป็นนะคะแอดชอบที่คู่ชุดนะคะ16เนี่ยแอดก็ชอบนะคะ ไม่ใช่6996ชุดนี้นะคะ96ชุดนี้นะคะ ข้างล่างของเราเด่นสุดแต้ม9เนาะ แต้ม9ชุดนี้เนี่ย09กับ36นะคะติดแต้ม9ในนี้แต้ม9ก็จะมีคู่ชุด18นะคะถ้าผิด2สูตร เนี่ยนะคะถ้าแต้ม9มานะคะ18ถ้าผิด3สูตร09 36นะคะเสร็จแล้วถ้าผิด1สูตรมีแต้ม9ไหมในนี้นะคะ ในผิด1สูตรเนี่ยจะไม่มีติดแต้ม9นะคะเสร็จแล้วถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะคะก็จะคู่ชุดนี้นะคะที่ติดแต้ม9ก็คือคู่ชุด72นะคะให้เพื่อนพิจารณานะคะหรือว่าเพื่อนๆชอบแบบจับวินก็ได้นะ เลือกนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะสำหรับ เด่นล่างนะเทียบชนนะแบบ3แบบ4ตัวนะคะแล้วก็แบบ5ตัวนะคะสูตรเก่าของเรานะคะจะมีสูตรไหนเดินต่อไหมงวดหน้านะคะถ้าหากว่ามีสูตรหลุดนะคะแอดถึงจะนำเสนอนะคะสูตรใหม่มาให้แบบนี้แล้วกันนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ